สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับกับในช่อง YT โอ๋ ชาแนล ครับ มื้อนี้ก็ถ่าลิฟต์ครับ มาเบิ่งครับ ถ่าลิฟต์เฮ็ดงานสวยแล้วครับ จนสิสามโมงแล้วครับ ทีมงานครับ เบิ่งสองคนนี่ครับจักมาเฮ็ดหยังกันครับนั่งถ่าลิฟต์เป็นตาเป็นตาลิโตนนะครับท่านั่งครับ ทีมงานแต่ละคนถ่าลิฟต์ครับพี่น้อง โอ้ยแต่ละคนครับเบิ่งเอาครับยืนเก๊กกัน เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งสองหมักนี่เฮ็ดหยังกันครับ การสูบยาก็เป็นสิ่งที่บ่ดีเด้อครับบ่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับ เบิ่งบรรยากาศภายนอกครับโอ้แทบสิบ่มีฝนตกครับเมื่อคืนพี่น้องเปียก สวยคักล่ะบ่ทันขึ้นไปไสมาไสอยู่ครับ หน้างาน สุขุมวิทร้อยสิบเจ็ดครับ หน้างาน สองไอ้น้องนี่หัว หัวนัวเว้านัวหัวม่วนครับพี่น้อง ใส่แมสใส่แมสอันตรายคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับพ้อกันหน้าคลิปใหม่ บ๊ายบาย